สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดบ้านจานครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคต่องวดหลวงปู่หมุนครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องงวดที่แล้วเนาะบ่าวหน่องจุดธูปได้ เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด หลายคนก็ได้โชคครับแปดเก้าเนาะ ก็ดีใจนำนะครับเด้อที่ทุกคนได้โชคเดี๋ยวมาเบิ่งครับงวดนี้ว่าบ่าวหน่องสิจุดธูปได้ตัวใดคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับส่วนตัวเลขจะมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ ของแต่ละคนนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องจะพาเข้าไปทางในไปไหว้ปู่แล้วก็ไปรับโชคนำกันงวดที่แล้วเจ็ดเก้าแปด ขอต่องวดครับวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดครับผม เมื่อกี้บ่าวหน่องเขย่าเซียมซีครับ ห้าสี่ เลขเซียมซีครับห้าสี่แล้วไปรอลุ้นเลขธูปกันคลิปนำกันนะครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวใดเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดครับผมห้าสี่ ห้าสี่ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดครับผม บ่าวหน่องเสี่ยงเซียมซีได้ห้าสี่เนาะ ห้าสี่เลขธูปหลวงปู่หมุน ตัวแรกครับผม หมายเลข ศูนย์ครับผม หมายเลขศูนย์ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือว่าละเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับตัวเลขไม่มีผู้ใดกำหนดได้หรอกครับว่าเลขสิมาตัวใด แต่เฮากับเบิ่งไว้เปรียบเทียบเพื่อเจอตัวเลขที่เฮามักเนาะครับเนาะ ห้าสี่เลขเซียมซีครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองกันนะครับเนาะเพราะว่าเลขธูปชุดนี้มีสองตัวนะครับ มีสองตัวบ่าวหน่องเน้นให้เลยเพราะว่างวดวังหันน่ะ ส่วนมากสามตัวคนก็จะตัดเลนบ่เบิดนะครับบ่าวหน่องก็เลยตัดสินใจหาเลขธูปที่เป็นสองตัวมาให้เบิ่ง แล้วก็ลองจุดเบิ่ง เพื่อได้สองตัวเน้นๆเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขบนหรือว่าเลขล่าง ก็ได้หมดนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองกันครับผมงวดที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดสาธุสาธุ ตัวเลขหมายเลขศูนย์ครับเลข เซียมซีห้าสี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขธูปตัวที่สอง เป็นตัวใดเนาะ มาลุ้นเบิ่งสิเป็น เก้าหรือสิเป็นศูนย์ ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดได้ครับ ลองมานะครับได้ลองลองมาดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับช่วงนี้มื้อนี้คนหลายครับ มื้อนี้คนหลายเนาะบ่าวหน่องก็เลย บ่ได้เว้าหลายปานใดเนาะครับเนาะก็คือ เฮ็ดให้เห็นว่าบ่าวหน่องมาจริงนะครับเนาะ จังใดก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับเนาะ เลขงวด บ่าวหน่องเขย่าเซียมซีได้ห้าสี่ ห้าสี่เนาะครับเนาะ แล้วไปลุ้นเบิ่งเลขธูปสิเป็นจังใด สาธุสาธุเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองอ่า มีขอบตัดมีหยังบ่ มีขอบตัดมีหยังบ่ อ่า เดี๋ยวให้สูตรก่อนบ่าวหน่องจะสรุป อายุหลวงปู่เนาะครับเนาะหนึ่งศูนย์เก้า อันนี้คืออายุหลวงปู่หนึ่งศูนย์เก้า งวดที่แล้วออกห้าศูนย์สามเนาะห้าศูนย์สามงวดนี้ก็บ่แน่เลยครับ ทั้งเลขถูกทั้งเลข อัน เซียมซีเนาะ คันผู้ใดสิเอาเลขเซียมซี เอามา บวกใส่กันกับเลขถูกก็ได้ เพราะว่าเลขถูกบ่าวหน่องมันก็เป็นสองตัวเนาะครับเนาะ เซียมซีก็เป็นสองตัว เซียมซีก็ห้าสี่ นะครับเนาะ งวดที่แล้วหลายคนก็ได้รับโชคครับถามหาว่าเมื่อใดบ่าวหน่องสิมา ว่าหลวงปู่หมุนว่าสั่น เจ็ดเก้าแปดเนาะงวดบางหันหลายคนก็ถือแปดเก้าครับผม อ่า เลขถูกครับอืม คือมางามแต่เฮ้ คือมางามแต่โอ้ อืม โทรศัพท์เกือบหลุดมือครับบางหันโทรศัพท์เกือบหลุดมือ เลขธูปครับผมตัวที่สอง หมายเลขศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หรือ ศูนย์สองก็ได้นะครับเนาะ หรือสิเอา มา ใส่กันก็ได้กับหาสี่เนาะ ห้าสี่ศูนย์ก็ได้ ห้าสี่ศูนย์หรือ ห้า สี่ไอ้ยังก็ห้าศูนย์สอง สี่ศูนย์สองก็ได้เบิดนะครับเนาะ สาธุสาธุขนาดว่า อัน เลขถูกบ่หลายตัวเลยแต่ว่าก็ยังแปลให้ได้หลายตัวอยู่ <laughs> อ่าก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด หลวงปู่หมุนวัดบานจานครับศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์ศูนย์กับห้าสี่เนาะก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ